ก่อนไปชมคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ Canva ได้มีการอัปเดตใหม่ในช่วงของ Canva World Tour เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเครื่องมือหนึ่งที่ Canva ได้เปิดให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถใช้งานเพื่อการทำงานออกแบบได้ง่ายขึ้น นั่นก็คือการใส่สีของตัวข้อความหรือตัวอักษรที่เราใส่ลงไปในงานออกแบบนะคะ เหมือนกับการไล่เฉดสีหรือที่เราเรียกกันว่า Text Gradient Color นั่นเองค่ะ เดิมทีนะคะ เวลาที่เราต้องการจะทำข้อความที่มีการไล่เฉดสีเนี่ย เราจะต้องเข้าไปเลือกใช้แอปในการตกแต่งข้อความใน Canva แต่ตอนนี้เราสามารถเลือกได้จากแถบเครื่องมือยกลอยด้านบนของ Canva ได้เลยค่ะ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ พิมพ์ข้อความลงไปในหน้างานออกแบบของเรานะคะ จะกดที่ปุ่ม T นะคะ ตัว T ที่คีย์บอร์ดของเรา หรือว่าจะไปเลือกจากเครื่องมือที่ด้านข้างตัว T ตัวนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการไปได้เลยค่ะ ตัวอย่างของเราวันนี้เราจะพิมพ์คำว่า Little Garden นะคะ Learning Studio ค่ะ ช่องของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะปรับนะคะให้ข้อความเนี่ยเป็นตัวหนาแล้วก็มีตัวข้อความที่เป็นฟอนต์ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นนะคะ การเปลี่ยนสีที่เราจะไล่เฉดสีกันนะคะ นี้เราได้ข้อความ Little Garden Learning Studio เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อความปัจจุบันของเราเนี่ยก็คือเป็นข้อความที่ตัวข้อความเป็นสีดำนะคะ เราก็ไปที่ตัว A ในแถบเครื่องมือยกลอยด้านบนที่เป็นสัญลักษณ์ของ Text Color นะคะ เดิมทีเนี่ยเวลาเราคลิกนะคะ จะไม่มีแถบสีแบบนี้ให้เราใช้นะคะ จะไม่มีการไล่เฉดสีหรือว่า Text Gradient เนี่ยให้เราใช้กับข้อความ เราจะใช้ Gradient ได้เฉพาะกับพวก Shape หรือว่า Background นะคะ ตอนนี้ Canva ได้ทำตามความเรียกร้องของผู้ใช้งานแล้วนะคะ ก็คือให้สามารถเลือกสีแบบไล่เฉดได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เวลาที่ในเอกสารของเรานะคะ มีการไล่สีอยู่เนี่ย เขาก็จะมี Document Color ขึ้นมาให้เราแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้สีที่เขาไล่เฉดให้จาก Document ก็คือจากงานออกแบบของเราอย่างเช่น หน้านี้นะคะ เรามีสไลด์หน้าแรกเนี่ยเป็นแบบไล่เฉดสีอยู่ เขาก็หยิบจาก Document นี้มานะคะะถ้าเราจะลองเลือกใช้สีนี้นะคะ เราคลิกไปที่ ตัวสีนะคะที่กำลังชี้เมาส์อยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งครั้ง เราก็จะเห็นว่า Canva นะคะก็ได้มีการปรับสีของข้อความให้เรานะคะตามสีที่เราเลือกอ่ะถ้าเราลองเปลี่ยนนะคะมาเลือกตัวข้างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วถามว่าถ้าหากว่าเราต้องการจะกำหนดสีของการไล่เฉดสีเองได้ไหม ได้นะคะทำยังไงให้เราไปที่จานสีค่ะ add a new color ค่ะ แล้วก็เลือกแถบที่เป็น gradient นะคะ เขาจะมีอย่างเช่นเราเลือกเมื่อครู่นี้นะคะ เราเลือกมาจากตัวที่มันมีสีอยู่ใน document ของเรา มันจะมีสีไล่กันนะคะ เยอะมากนะคะเนี่ย อันนี้ตั้งแต่สีม่วง น้ำเงิน เขียวเข้ม เขียวอ่อนๆนะคะ ไล่ไปหาสีขาว ซึ่งนอกจากเราจะเพิ่มหรือว่าลดจำนวนสีเหล่านี้นะคะ อย่างเช่นเราจะเอาสีขาวออกไปนะคะ ให้มันเห็นข้อความตัวข้อความของเราเนี่ยมากขึ้น เราสังเกตที่ขวามือนะคะ เวลาเราลบสีขาวออกไป อ่า อย่างนี้ค่ะ มันก็จะมีไล่เฉดสีขาวลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่างสีเข้มใช่ไหมคะ เรายังสามารถไปเลือกสไตล์ได้นะคะ สมมติเราเลือกสไตล์ซ้ายมือตรงนี้นะคะ มันก็จะไล่เฉดสีขาวนะคะ ไปหาสีเข้มทางด้านขวา พอเราเลือกจากมุมนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้ ทีนี้เราเลือกจากสีขาวอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นสีขาวอยู่ตรงกลางแบบนี้ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เรามาดูกันต่อว่านอกจากเราจะเลือกเฉดสีแบบนี้ได้แล้วนะคะ เลือกสไตล์ได้แล้วเนี่ย ในการเปลี่ยนสีนะคะ เราเปลี่ยน อ่า เราอยากจะเปลี่ยนจากสีเขียวตรงนี้นะคะ สีฟ้าอ่อนนี้แล้วกันนะคะ เราอยากเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนได้ไหมนะคะ หรือว่าจะเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ลากเมาส์นะคะ เลือกบริเวณสีที่เราต้องการได้เลยค่ะนะคะ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ของข้อความที่เราสามารถที่จะทำปรับแต่งสีได้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยลองทำดูแล้วนะคะ อยากจะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งก็คลิกที่ข้อความค่ะ แล้วก็มาคลิกที่ตัว A เพื่อที่จะไปเปลี่ยนสีข้อความนะคะ อันนี้คือเป็นสีจาก Document Color ก็คืองานออกแบบของเราที่มีอยู่ในชุดนี้นะคะ ถ้าเราเลื่อนอยู่มาข้างล่างนะคะ แล้วก็มาคลิกที่ See All นะคะ เราจะเห็นสีที่เขามีให้อยู่ใน Default ของ Gradient ก็คือการไล่เฉดสีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเลือกสีใหม่นะคะอ่าสมมติว่าเราเลือกเป็นสีนี้นะคะ ซึ่งก็เข้ากันได้กับสี background ของเรา แล้วก็เป็นสีที่อยู่ในกลุ่มของสีที่ไล่เฉดสีที่เป็น default อยู่ในชุดสีของ Canva ด้วยนะคะ อันนี้ก็ช่วยทำให้เรานะคะ สะดวกสบายมากขึ้น ทำงานได้เร็วมากขึ้นในการที่จะออกแบบข้อความ แล้วก็การไล่เฉดสีต่างๆ ด้วย Canva โดยที่ไม่ต้องไปเข้าแอปต่ออีกซ้อนหนึ่งนะคะ ในซึ่งเดิมทีเวลาที่เราใช้เนี่ยเราจะมีการเข้าไปแอปอีกครั้งหนึ่งค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ และยังมีอีกหลายฟีเจอร์หลาย เอ ไอ ที่มีการอัปเดตในช่วง Canva World Tour เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการใช้งาน Canva และฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่ๆค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ